สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มากับบรรยากาศยามเกือบเย็น เย็นแน่แล้วล่ะวะตอนนี้ ที่แปลกที่สุดคือตอนนี้ข้างกระท่อมแม่ลำเภามีการเอาเสามาลงแล้ว อาจารย์ต่ายกุ๊กกุ๊กเกียเกียอยู่หั่น สงสัยแล้วล่ะบาดนี้ สิเฮ็ดกระท่อมใหม่บ่ สิเฮ็ดกระท่อมใหม่บ่ ตอนนี้กระท่อมทรงเป็นฮ้างๆ <laughs> ลมมา ลมมากระท่อมทรงเป็นฮ้างๆ เห็นอาจารย์ต่ายกุ๊กกุ๊กเกียเกียอยู่ เอาเสามาลงสิเฮ็ดกระท่อมใหม่บ่ ซั่นเด้ ย่างเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ปาดโธ่ คือสิได้ คือสิใส่เสาหลาย แต่คันสิเฮ็ดกระท่อมอีหลี ปาดโธ่ ขออนุญาตบาดคำเด้อ อุปืด ว่าจั่งใดก็ชี้แจงแถลงไขนะ สิเอาเสามาลงเฮ็ดหยังนี่
มาเฮ็ดเฮือนกระท่อมน้อย
แม่น
เสาน้อย คือกระท่อมน้อย
เสาจักต้นนี่
80
ปาดโธ่ กระท่อมน้อยจั่งใดใส่เสาตั้งว่า 80 ต้น
ยาวอาดลาดไปเลย
อื้อ จะสนุก
หมุนไปแบบศาลา
แม่นบ่
เลยนะ คือศาลาโรงธรรมอะนะ
เสาปานนั้นก็สิมันเฮ็ดกันรีถอดต้นแล้วสิปานนั้น
วิดหัวอยู่แล้วนี่พอดี
เนี่ยเสาเนี่ย
แม่นวิดหัว
เออ ปาดเถอะ เบิ่งอ่านกันนะ สันติรัตน์ โกสุมเนาะ โอ้ ปาด เสา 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 เอามาลงข้างกระท่อมเลยพี่น้อง ลงข้างกระท่อมแม่ลำเภานี่ล่ะ
ว่าจะเอามาเฮ็ดอีหยัง
เบิ่ง
เรารอถ่ายคลิปกันก่อนสิบอก
เอ้ย <laughs> ว่าออกแล้วว่าหยังก็ไม่รับลมกบในแต่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้หยุดงานหาแนวเฮ็ดเตี่ย
แม่น
บ่ได้ไปลำละหาแนวเฮ็ด หาแนวเฮ็ด ส่งนี่แต่คือบ่แบกจักเสาแน่ ลองโซโล่แน่ ลองโซโล่ดู มายืนเบิ่งหมู่ซื่อๆ เป็นไปบ่ได้ดอก อยู่นำกันแหม
โอ้ย อย่าให้แบกเสาปูนเถอะเว้ย
เอ้า แต่เพิ่นยังเฮ็ดได้แม่นแหม เจ้าของคือสิขี้ร้ายแต่เอา เพิ่นบ่ได้แบกเด้ เฮ็ดช่วยกันแหม จมคนละทางแหมนั่นแหม
อันตราย อันตราย บ่สู้แล้วแนวนี้ ปวกก็กินเสาปูนเป็นเนาะ เอ้ย นี่มันเก่งว่าปวกนี่
เดี๋ยวนี้กระท่อมเฮานั่น กระท่อมเฮานั่นปวกกินเสาแน่แล้วเด้อ โอ้ ก็เลยสิเอามากันมาหาเสาปูนมาเปลี่ยนกระท่อมนี่ <laughs> ป๊าด ใส่คนยกแหม มันธรรมดาเด้ มันบ่แม่นโฟมเด้พี่น้อง มันเสาคักๆ แม่นี่แหม
เอาขึ้นรถอีกชั่วโมงหนึ่งว่าซั่น ถามเพิ่น
โอ้ เอาขึ้นก็เอาขึ้นเองติ บ่ได้ บ่ใส่เครนใส่หยังติ ป๊าด เก่งให้ เอาขึ้นเองวะนะ ส่วนขี้ร้ายก็มีรถเครนยกใส่ก็ไคเนาะ
ติดฝาข้างมาบ่นี่ ติดข้างนึงครับ ติดข้างหนึ่ง ปิดข้างหนึ่ง โอ้ เบาๆ ขาเด้
<laughs> อันเว้านิทานกล่อมให้ฟังหน่อยก่อน นิทานกล่อมแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
สมัยเป็นเด็กน้อย
เออ
นะครับ บอกไม่คือไม่เอาสู่พี่น้องเขาฟัง
เออ
สมัยตะกี้ผมก็ดื้อคือกันเด้พี่น้อง
เออ
สมัยตะกี้เขาเจ้าเอิ้นเพิ่นไปกลสาในหมู่บ้านแหม แต่ว่าใส่แรงงานคนกลใส่ปุงกี้หาบเนี่ย
เออ
เพิ่นเฮือนละสองล็อกสามล็อกเพิ่นก็ว่ากันไป สมัยตะกี้อยู่ทางอุบลนะพี่น้อง เพิ่นก็เอาเสามาลงจังซี่ล่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็เอาเสามาลงกองจุ่มกุ้มไว้ เสาส่วนนั้นคู่มือยังอยู่คือเก่า เพิ่นอ้อมสาไว้ให้ พากันไปเล่น เป็นเสาเล่นจังซี่ล่ะพี่น้อง มันกิ้งใส่ขา ขาดคอรอครับ
ของอาจารย์ใต้นี่ติ
บ่ บ่
ที่บ้านของอาจารย์ใต้นี่
ของหำเสียง
โอ้
หำเสียงนี่เป็นผู้ใด
ไอ้หำเสียง
แม่น หมู่เล็กน้อยรุ่นเดียวกัน จนได้ฉายาว่าบักแปดเนาะ
โอ้
หรือบักหำกุนเอิ้นกัน
อันเสานี่ล่ะแม่นบ่
นี่ นี่แล้วนี่
กิ้งใส่
กิ้งทับขา
โอ้ย ก็แม่นแล้ว ตีนเด็กน้อยมันสิพลอยเนาะ
เออ
โทษทีเนาะ ตีนเด็กน้อยมันก็สิพลอย
โอ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นคือสิแข็งอยู่ดอก ลองเอาไปห้องดูล่ะ
ยังเสา
เออ ตีนเจ้าลองไปห้อง ขอโทษขออภัย
ขาข่อยบ่แข็งเด้อ
<laughs> เทียมมันบ่ไฟคือของเด็กน้อย
เออ หนัง
เออ เออ ใครอยู่มีแต่ผู้แข็งแรง แข็งแรง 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 เพิ่นน่ะ โอ้ ฝั่งนี้ เอา บ้านมีฝั่งเดียว บ้านมีฝั่งเดียว สองฝั่งพุ่นก็มี พาไปเบิ่งฝั่งนั่น พาไปเบิ่งฝั่งนั่น บ้านมันลงฝั่งเดียว ปาด เสาจังได๋มาหลายจ้ะนี่ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้โห ทางนี้ก็มี ว่าแม่นได้หน่อยตัวนี้ ปาดโธ่ เอ็นเขาเปี้ยงพุ้นตัว เอ็นขึ้นพุ้นตัวนี้ ได้ใส่ชุดกระจายสินพุ้นแล้วคันปานนี้เนาะ
เป็นคือสิเจ็บแอวอยู่
เอาน่ะ กระเทียมแอวขึ้น ลองดู เอา อย่าได้สนใจรถรุ่นนี้บ่นี่ แข็งแรงคักเด้นี่เนาะ รถรุ่นนี้แข็งแรงคักเด้ แก่เสา เสามันนี่แหม แก่มาเสย เสวิร์ดเสวิร์ดมาเลยแหม
6 ตันได้บ่ 6 ตัน บ่ถึง บ่ถึงหรอกเนาะ 6 ตันสบายเลย
แล่นมาแบบบ่อาดเลยเด้เนี่ย เก่งคัก แข็งแรงคัก
100 โลหรอกเนาะ
บ่ถึงหรอกครับ
ประมาณ 4 ตัน 3 ตัน 4 ตัน แล่นสบายอยู่
ใส่ชุดทำงานเต็มยศว่ามันสิมาเฮ็ดซอยหมู่
บ่ มาแต่เฮ็ดแนวอื่น
มาแต่เฮ็ดหยัง
มาแต่อัน
หาเลาะท่งเลาะท่าติเจ้า
หากินปลาขอนตัว หากินปลาขอน
ใส่ชุดปฏิบัติงานว่ามันสิเฮ็ดซอยหมู่นี่
ไปมาแล้ว บ่ บ่
โอ้ ไปมาแล้ว
แม่น ไอ้ใส่ชุดแนวนี่ทหารตัวนี้แม่นทหารต้องลงท่ง
เตี้ย เอาจากแล้วใส่ชุดนี้ตัวแข็งแรงเฮ็ดซอยหมู่ อยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอาเสามาลงข้างกระท่อมน้อย มื้อนี้ก็ได้โอกาสไปเล่นเที่ยวโดมอยู่คราวหนึ่งอยู่ดอกว่า มื้อนี้
เที่ยวเถิงนี่ติ
บ่ โดมสำนักงาน บ่แม่นโดมเถิง โดมเถิงบ่ทันได้ไปหากันอยู่ ได้ไปเอาชุดมาซักอยู่พี่น้อง ไปเอาชุดมาซักมื้อนี้ เพราะว่าเฮาสิหยุดงานหลายมื้ออยู่ ซ้อมเบิ่ง ก็เลยไปเอาชุดมาซัก ไปว่าสิเห็นผู้ใดก็บ่มีผู้ใดจักคนอยู่โดมก็ได้ มีแต่รถจอดอยู่หั่น ไปสำนักงานไปนี่ก็บ่มีคน เขาเจ้าหนีมาบ้านหมดแล้ว <laughs> เจ้าหนีมาบ้าน เห็นไอ้น้องสามอยู่ดอกว่า ป้อนหน้ามอกกอกอยู่ น้องสามป้อนหน้ามอกกอกออกมาอยู่ แล้วปุกลุก ได้ยินว่าปุกลุกก็นอนทั้งนั้น ท่านตื่นท่านไปตั้งเช้านี่ ก็เลยว่าสิไปเล่นนำหมู่ ฮะ อู้หู ช็อตเด็ดมาแล้ว ไปก่อน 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 นี่ล่ะ นี่ล่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อ บาดนี่ ปุ้ย ไปไสเนาะ มาเก่งแต่เนาะพ่อเอ้ย เบิ่งแน่ เอ้ย มักแล้ว จองเลยเด้อ จองไว้เป็นลูกเขยเลยเด้อเนี่ย มาเก่งแถวตาน้อยแท้ ว่าเรียนทันได้จบอนุบาลไปเด้อ <laughs> น้อยหลาย
ว่าผมขับบ่เป็นเด้
แม่นบ่ แม่นบ่
บ่ ขับบ่เป็น
เอา ก็ซั่นก็ไปขอเป็นศิษย์ลาวไปหยัง
ได้เป็น ขอเป็นลูกศิษย์อยู่
แม่น ไปขอเป็นศิษย์ลาวแน่ แต่ว่าแม่ลำเภาลึงเรากายไปกายมาอยู่นี่ มีรถไถคนละคันบ่นี้ก็พอนะ รถไถคนละคัน พ่อคันหนึ่ง ลูกคันหนึ่งนำ โบ มองได้เป็นขี้ตมนี่ พ่อบ่ลง ลาวลงเอง ยายว่า
พ่อหนักกว่าลูกเนาะ
แม่น
ลูกบ่หนักเนาะ นั่งคอหม้ออยู่หั่น
พ่อบ่กล้าลง ย้านติด
แม่น
ลูกลงเสย
ซั่น ยังลูก
ได้ยินยายว่าเด้นี่ เก่งคัก แต่ว่าเห็นกายไปกายมาอยู่นี่ดูแล้วล่ะ เก่งแฮง เห็นบ่ แม่นเห็นแต่เดี๋ยวนี้เด้ เห็นมาแต่ปีกายปีก่อนนี่
เห็นแต่มื้อมาอยู่
เห็นแต่มื้อมาอยู่ มันอยู่ในอนุบาลนี่ติ แต่ว่าก็ว่าอยู่ ป.3 ป.4 นี่ล่ะ ป.3 ป.4 นี่
ป.6
แม่นบ่
ป.6
ลาวผู้น้อยซื่อๆ ว่าอยู่ ป.6 แล้วติ
ป.6 แล้ว ป.6 ขับรถไถได้ซ้ำ
ได้ยิน ปัดโต้ มันธรรมดา เก่งก็อาจารย์ใต้ สิได้พาอาจารย์ใต้ไปขอเป็นศิษย์ผู้น้องลาวอยู่ <laughs> ศิษย์นำลาวไปเรียน <laughs> รถไถอยู่เฮือนเจ้าของสองคันสามคัน
ขับบ่
เป็นนะพี่น้อง ขี้ร้ายก็ลูกเนาะ แต่ว่ากลับไปนี่ละ นี่ละ หยุดงานนี่ละสิพากลับไป จังได๋ก็ต้องได้ไปไถละ ต้องไปขึ้นคีบละเจ้า จังได๋ก็ต้องขึ้นคีบละกลับไปนี่
มือตอนนั้นยุ้มดึกขึ้นนะ
<laughs> ข้าแต่ไปถือปี่เป่าแคนอยู่นั่น เฮ็ดหยังก็บ่เป็นนำหมู่ กลับไปบ้าน กลับไปบ้านนี่สิพาขึ้นรถคีบอยู่ คีบขึ้นรถปลูก
บอกพี่น้องเขาได้ไปเอามาเฮ็ดหยังเสา
โอ้ บอกพี่น้องเฮาแหน่ เห็นว่านี่ก็อย่าตะกำป่วมใบหลาย ว่า
อ้อมนา ย่านนาลักหนี
โอ้ มื้อเช้าพ่อใหญ่เอาสายมาวัดเบิ่งอยู่ เห็นมาวัดกับอันอาจองอยู่มื้อเช้านี่ ว่าเฮ็ดหยังน้อ สิขายที่เต้ซั่นดอก เห็นมาวัดที่ โอ้ ถ่าย เพิ่นวัดเบิ่งสิได้กา สิเอาเสามาอ้อมฮั้วหั่นบ่นี่
แม่น อ้อมฮั้ว เถียงน้อยดอก
โอ้ บ่ได้เสามาเฮ็ดเถียงน้อยกัน เฮ็ดแต่มาอุกอังแต่ซั่นเด้ มันคือสิหลายเสาแต่เด้
คือคันเฮ็ดใหม่ก็สิเอาเสาไม้ธรรมดา โอ้ บ่ให้ปลวกอยู่นำกันเป็นหมู่กัน
โอ้
คือเสาปูนปลวกสิได้ ปลวกสิหนี
80 เสาเนาะพี่น้อง สิมาอ้อม อ้อมนี่ล่ะ อ้อมไว้ เพราะว่า
เฮ็ดเอาเสาไม้เฮ็ดปลวกอยู่นำกัน พอได้เป็นหมู่กัน
โอ้ โอ้ นี่ เพิ่นเอาลวดหนาม เอาลวด
หมากลวดลาย
<laughs> เอาลวดหนามมาพร้อม พร้อม โอ้ เก่ง แข็งแรง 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 โอ้ย เก่งให้ เก่งให้ ดูที่โจมเอาเอง มาคนโจมแม่นบ่ธรรมดาเด้
ไปยืนเบิ่งซื่อก็ได้กินน้ำเนาะ
โอ้ย
ยังสิไปให้ข่อยแบกมัน
เจ้าก็ลองเฮ็ดเบิ่งแหน่ อย่าขี้ไล่ปานนั้น
ยกใส่บ่าให้
แม่นนั่นน่ะ บ่ละว่าแล้วยกใส่บ่าให้ไปลองดู <laughs> เออ คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง อันหนุ่มๆ เอาเสามาลง สิเฮ็ดอ้อม สิอ้อมนี่ล่ะพี่น้อง อ้อมที่หม่องนี้ล่ะ พ่อใหญ่ลาวสิอ้อมที่หม่องนี้ล่ะ บ่แม่นหยังดอก อ้อมไว้เป็นตันงัวตันควายตัน คือเห็นเป็นสัตว์เป็นส่วนซื่อๆ ล่ะพี่น้อง อ้อมไว้ อ้อมไว้ เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงกับหนุ่มๆ เพิ่นเอาเสามาลง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ รอติดตามคลิปต่อไปว่าแม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้
ค่ะ
ช่วงเวลาพัก
ค่ะ
งานนะครับพี่น้อง แล้วมื้ออื่นเช้าพาพี่น้องเฮาไปลงท่งอีกคือเก่า หรือสิออกมื้อแลงเนี่ย เอามื้อแลงเนี่ย พาพี่น้องเฮาไปลงท่ง มื้อแลง มื้ออื่นเช้าพ้อกัน
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องนะครับ ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โชคหมานร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ